สวัสดีครับสวัสดีรอบสองครับผม สวัสดีครับอ่าตามสัญญาครับตามที่แจ้งไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ อ่าเรามาตามนัดกันครับ อ่าสายแคละครับสายแคละ นะฮะ สายแคละ ป้ายแดง นะครับหอมหอมเลยป้ายแดงหอมหอมเพิ่งออกจากศูนย์เมื่อสักครู่นี้เองนะครับนะสองพันยี่สิบครับ ผมจะเรียกว่าอะไร เขาเรียกกันว่าฉลามมั้งตัวนี้ฉลามใช่ไหมฮะ หน้ารอหน้ารอสองพันยี่สิบนะครับพลานุภาพพลิกโลกนี่ป้ายแดงแจ๋ๆเลยนะฮะ มาจัดโปรท่อซิ่งกันนะครับพร้อมล้อแม็กพร้อมยาง นะฮะ วันนี้จัดในส่วนของ ที อี สามเจ็ด งานเลเซอร์หยอดแดงเก้าครึ่งสิบครึ่ง รัดด้วยยางไทยดีเซนตินะครับก็อดซิลล่า สองห้าห้าทับห้าสิบทับสิบแปดนะครับผม อุปกรณ์ของแถมครบเช่นเคยนะฮะ น็อตล้อฝาครอบเบรกฝาครอบดุมนะฮะปลอกกันสั่นนะครับอ่ะรุ่นใหม่นะรุ่นใหม่ ฝาปิดดุมใหญ่ๆไปเลยนะครับปกติ เอ่อรถตัวเตี้ยเนี่ยจะเป็นฝาปิดดุมเล็กๆเป็นจุกตรงนี้นะครับอ่ารุ่นใหม่ก็จะเป็นฝาใหญ่ อ่าร้อยหกนะครับร้อยหกมิลนะสวัสดีพี่ๆนะนะครับ อ่ะ พี่ๆนะท่านไหนนะครับเตรียมตัว กำลังจะรับรถนะฮะดารอเลิกกันอยู่ รอเลิกกันอยู่นะครับอ่ะฝากเป็นแนวทางครับลำนี้ลำนี้กดหลังลงหนึ่งนิ้วนะครับอ่ะ มีสเต็ปใหม่มาฝากกันอีกแล้วหนึ่งนิ้วครับ จะเข้าสู่เข้าทรงกับยางสองห้าห้าสิบสิบแปด นะครับหนึ่งนิ้วนี่หมายความว่า ข้างหน้าเท่าเดิม นะฮะใช้สเปคหน้าเท่าเดิมเลย หน้าเดิมๆไม่ได้โหลดนะครับไม่ได้โหลด นะฮะก็มาไล่ข้างหลังเอานะครับเพื่อให้ระยะห่างซุ้มล้อหน้ากับล้อหลังใกล้เคียงกันนะครับนะ อ่ะความล้นล้อนะครับนี่ฮะ เก้าครึ่งสิบครึ่งประมาณนี้นะครับก็แซบๆกันไป นะฮะ หล่อๆแซบๆอันนี้เป็นสเต็ปหลังถนนทั่วไปนะฮะที่ใช้งานปกติ นะครับวิ่งกันเกลื่อนถนนครับนะสเต็ปเก้าครึ่งสิบครึ่งนะครับปัจจุบันนี้ล้อยุคใหม่ๆรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะเป็นล้อ เก้าจุดห้า กับ สิบจุดห้า นะครับนะ ออฟเซ็ตอ่าออฟเซ็ตล้อหน้ายี่สิบนะครับ ล้อหลังเป็น ออฟเซ็ตยี่สิบห้านะครับผมนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ นะครับ เดินเตะอ่ะอันนี้โปรโมชั่นเนี่ยแถมท่อแถมท่อนี้ท่อเดิมครับถอดออกเรียบร้อยนะครับ ท่อที่แถมในโปรโมชั่นก็เป็นเอ่ งานออกท้ายได้สีนะครับของพี่บอย อี ซี ยู รังสิตนะครับอ่ะ ลำนี้เป็นลำที่สองครับที่คุณลูกค้าเอ่อขอเพิ่มเติมในส่วนของ อะไรเนี่ยเขาอ่าพักกลาง นะฮะมีพักกลางด้วย กล้องผมมัน โยกไปโยกมา เดี๋ยวให้ดูมองเห็นหรือเปล่าด้านใน โอ้ลึกอ่าอ่านั่นที่เห็นไกลๆนะครับที่เห็นไกลๆนะเป็นพักกลางนะครับ อ่า ลำนี้ใส่พักกลางด้วยนะครับ ติดตั้งพักกลางเพิ่มเติมนะครับได้ได้ได้ก็จัดให้ตามที่คุณลูกค้าต้องการ นะฮะ เดี๋ยวอีกไม่นาน ผมว่าเดี๋ยวต้องมี เอ่อสมาชิกนะครับพี่พีนะอยาก เปลี่ยนเป็นตรงเตงโหลดแน่เลยนะครับตอนนี้ตรงเตงโหลดรุ่นนี้ของ สองพันยี่สิบ น่าจะยังไม่ออกนะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะ เอ่อเปลี่ยนแปลงไปนะครับไม่สามารถใส่ตรงเตงรุ่นเดียวกับตัว เอ่อสองพันสิบเก้า ได้นะครับ หนึ่งจุดเก้า ตัวเก่านะครับ ตัวใหม่ตรงเตงเปลี่ยนนะฮะอ่ะดูด้านหลัง นี่ครับ ก็เป็นสเต็ปหลังถนนความล้นประมาณนี้ความล้นที่เราเคยเห็นกันทั่วไปนะครับประมาณนี้ประมาณนี้ ฝากแชร์ฝากไลค์อ่ะตรงนี้ใกล้ๆมือนะครับยีราฟแคระ ทั้งแคระหนาทั้งแคระบางทั้งแคระอวบมีหมดนะอันนี้เป็นล้อแปดนิ้วครึ่งทั้งสี่ล้อ นะครับ นี่ฮะแปดนิ้วครึ่งทั้งชุดเลยนะฮะสำหรับพี่ๆนะ สายที่ชอบล้อไม่ล้นนะครับผมอ่ะฝากเป็นแนวทางนะครับ ลำนี้ ที อี สามเจ็ด งานเลเซอร์หยอดแดงนะฮะพร้อมกับยางดิสติยางไทยนะฮะ สองห้าห้าทับห้าสิบทับสิบแปด ปี สองพันยี่สิบ เป็นที่เรียบร้อย นะครับพี่ๆนะที่เพิ่งทยอยเข้ามาชมนะครับตอนนี้โปรโมชั่นนะครับ ชุดนี้พี่ดำรงอ่า ชุดนี้ถ้าเป็น อ่า อยู่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทครับถ้าเป็นยางไทย นะฮะ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับชุดนี้ นี่ฮะยางดีสติแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นยางยุตต้าอ่ายางยุตต้ามีมอกนี่มีมอกเรียบร้อย นะครับแบบนี้แบบนี้นะฮะ ถ้าเป็นตัวนี้ก็จะอยู่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย ถ้าเป็นยูต้านะพี่นะ พี่ดำรงอ่าถ้าเป็นดีสติจะเป็น สองหมื่นหกพันห้าร้อย งานเลเซอร์นะครับงานเลเซอร์ <coughs> แล้วก็ตอนนี้โปรโมชั่นถึงสิ้นเดือนนี้นะครับนะท่อสูตรท่อซิ่งออกท้ายได้สีเสียงจำๆอ่ะสตาร์ทขอฟังเสียงท่อหน่อยครับ อ่าขอฟังเสียงท่อหน่อย ว่าปี สองพันยี่สิบ แต่ไม่ต่างกันแล้วครับอ่าพอเป็นเครื่องบล็อกเดียวกัน นี่ฮะเสียงจะนุ่มๆเพราะว่า ลำนี้ใส่พักกลางด้วยนะครับใส่พักกลางด้วยอ่ะขอเสียงเบิ้ลเบิ้ลหน่อย เนี่ยฮะเนี่ยฮะ สบายใจแน่นอนนะครับ นะฮะเสียงมันจะนุ่มแบบนี้ แต่ สำหรับผมมันต้อง แซ่บๆกว่านี้ นะครับผมเป็นคนชอบท่อดังๆหน่อยนะฝากฝากนี่ฮะ guideline กันหน่อยไม่รู้หวยใกล้ออกหรือยังนะครับป้ายแดงเลย นะครับ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากที่ติดตามรับชมกันนะฮะ ฝากแชร์ด้วยทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะครับฝากติดตามนะก็ เป็นแนวทางอีกหนึ่งลำนะครับลำนี้หน้าเท่าเดิมหลังโหลดหนึ่งนิ้วนะครับผม กับ ที อี สามเจ็ด งานเลเซอร์ยาง สองห้าห้าทับห้าสิบทับสิบแปด ดีเซนติยางไทยนะครับงานดีมีรับประกันนี่ฮะแบบนี้เลย แจมแจม ของแถมอุปกรณ์ครบ นะครับโอเค ไปแล้วครับ จบคลิปนี้ก่อนแล้วกันสวัสดีครับ